สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับพอดีว่า สองสาม วันนี้นะครับผมเล่นเกมนะครับทางโทรศัพท์มือถือแหละนะครับเกมเกมหนึ่งชื่อว่า Coffee Incorporated นะครับผมซึ่งเป็นเกมว่าด้วยเรื่องของการเปิดธุรกิจร้านกาแฟนะฮะ แล้วก็เรียกว่าค่อยๆขยายตัวเองไปนะครับเริ่มต้นจากร้านไม่กี่ร้านแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราจะเรียกว่าเข้า ไอ พี โอ นะครับก็คือแบบว่าเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะครับ แล้วต้องบอกว่าเกมเนี่ยก็มีความสนุกสำหรับผมนะมันเป็นเกมที่สอนเรื่องธุรกิจได้ดีพอสมควรทีเดียวนะครับใครก็ไปเล่นกันได้นะครับจริงๆผมว่าเป็นเกมที่ดีมากนะครับมันคือสอนตั้งแต่ว่าการเลือก location ร้านต้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับคุณเลือก location อย่างไรเพื่อที่จะสามารถแข่งขันได้คำนวณเรื่องของต้นทุนนะครับคุณต้องมีเรียกว่าค่าเช่านะครับค่าตกแต่งต่างๆการทำการตลาดนะครับแคมเปญคุณจะลงโฆษณาอย่างไรคุณจะต้องบริหารร้านอย่างไรนะครับรวมถึงแม้กระทั่งเรื่องที่แบบว่าเราอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยคือเรื่องของการเลือกบุคลากรนั่นเองนะครับอย่างเช่นคุณต้องจ้างพนักงานแบบไหนเข้ามาเงินเดือนเขาเป็นเท่าไหร่อะไรไปและสุดท้ายแน่นอนครับคุณก็ต้องบริหารสิ่งที่ชื่อว่าเงินใช่ไหมฮะเพราะว่า เมื่อเอ่อเมื่อเรามีมีเงินเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถทำอะไรได้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะในเกมเนี่ยมันจะมีเรื่องของการพัฒนา product เรื่องของการ up ไอตัวเรียกว่าเม็ดกาแฟต่างๆไปใช่ไหมครับเรื่องของการสร้างบริการใหม่ๆพัฒนาแอปพลิเคชันพัฒนาระบบเรื่อง mobile payment ต่างๆซึ่งมันก็แน่นอนทุกอย่างมันมีผลกับเรื่องธุรกิจเราใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นแหละฮะมันเป็นเลยเป็นเกมที่ดีนะคือเป็นเกมที่เรียกว่าทำให้เราพอเข้าใจนะครับเรื่องของเอ่อกลยุทธ์เรื่องของการทำธุรกิจได้แล้วก็เกมก็มีคู่แข่งหลายคนนะครับผมก็เล่นเนี่ยนะครับเล่นมาสองวันเนี่ยนะครับเกมแรกผมบอกเลยเกมผมแพ้ <laughs> ผมแพ้แล้วคือผมก็แบบเอ๊ะมันเล่นยังไงมันก็ก็พยายามเข้าใจระบบมันใช่ไหมแต่พอเข้าใจปุ๊บเนี่ยคราวนี้ก็เล่นกันมายาวๆด้วยแล้วใช่ไหมครับอย่างเรียกอันนี้ตอนก่อนที่ผมจะมาบันทึกคลิปคลิปเนี้ยผมก็เรียกว่าเพิ่งปิดเกมไปนะครับปิดเกมเพราะอะไรเพราะว่าเรียกว่ามีเงินล้นฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับคือเรียกว่ากินทั้งตลาดเรียบร้อยแล้วก็คือสามารถเทคโอเวอร์คู่แข่งได้นะครับตอนนี้ก็มีไม่มีคู่แข่งเหลือในตลาดที่แข่งกับผมแล้วนะครับก็ที่เหลือก็คือก็เอาเงินมาไปขยายสาขาอะไรเพิ่มเติมไปก็แต่ก็คงไม่มีไม่ได้เล่นต่อแล้วเพราะว่ามันก็จบแล้วนะครับ แล้วคำถามคือแล้วคุณแก่จะเอามาเล่าทำไมในคลิปนี้นะครับ เอ่อ ตอนที่ผมเล่นเกมเนี่ยนะครับมันมี moment หนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าเออเฮ้ยเรื่องนี้มันน่าจะเอามาคุยกันนะเพราะว่ามันเหมือนกับที่ผมพูดในห้องเรียนบ่อยๆนะครับเวลาผมสอนที่ Dot Academy นะครับ ผมจะพูดกับเจ้าของธุรกิจจำนวนมากบอกว่าเวลาคุณไปฟังเคสธุรกิจเนี่ยนะครับไปฟังพวกเคสบริษัทใหญ่ๆหรืออ่านหนังสือพวกตำราอะไรเงี้ยนะฮะ มันก็จะพยายามบอกเราต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ได้บอกเรานะก็คือเรื่องของ resource มันคือเรื่องของการที่เขามีทรัพยากรเท่าไหร่ในการที่เขาจะทำสิ่งนั้นใช่ไหมฮะ คือทุกบริษัทจะบอกเราแหละว่าเราต้องเราต้องลงทุนในบุคคล เราต้องลงทุนในการฝึกฝนพนักงาน เราต้องลงทุนในการตลาด เราต้องลงทุนในเรื่อง เอ ไอ เราต้องคือเราต้องลงทุนทำทำทำแต่คำถามคือแล้วคุณมีเงินหรือเปล่าล่ะ <laughs> คุณมีเงินคุณมีเงินทรัพย์หรือเปล่าล่ะว่ามันเหมือนเกมเนี่ยเปิดขึ้นมาไหมฮะ คือเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำได้หมดแหละ คุณจะจ้าง ซี โอ โอ ก็ได้ คุณจะเรียกว่าจะใช้วิธีการเปิดร้านสาขาเพิ่มขึ้นก็ได้ คุณจะคิดเมนูใหม่ก็ได้ แต่ทุกอย่างเป็นเงินนะฮะ ทุกอย่างเป็นเงินหมดเลย คือ คือคุณจะพัฒนา product product กว่าจะออกได้คือต้องรออีกประมาณสักสี่สิบแปดอาทิตย์ และแต่อาทิตย์ต้องใช้เงินในการในการในการพัฒนาใช่ไหม คุณบอกว่าคุณต้องมีพนักงานดีๆ แล้วค่าจ้างเขาเท่าไหร่ล่ะ แน่นอนเราอย่างร้านในอย่างในเกมเนี่ยคือจะเลือก store manager คือคนที่ผู้จัดการร้านเนี่ยนะครับ เก่งๆ ค่าตัวก็แพง <laughs> ถ้าเกิดว่าถูกๆ ถ้าเกิดว่าถูกๆก็ได้ได้คนอีกแบบหนึ่งมาใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมีพนักงานเยอะ ก็มันก็ตามมาด้วยอีกเรื่องมากมายใช่ไหมครับ อืม ที่ผมเล่าอันนี้เพราะว่า บริษัทส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราฟังฟังเคสเนี่ยมันจะพูดถึงเอ่อเรียกว่าอะไรฮะแนวทางหรืออ่าเรียกว่า execution นะก็คือเขาทำอะไรบางอย่าง เช่นเขาลงโฆษณาเขาทำ YouTube เขาเปิดสาขาใหม่เขาอ่าไปลงทุนในเรื่องนั้นลงทุนเรื่องนี้ แต่แต่เรามีลงทุนเหมือนเขาหรือเปล่าใช่ไหมครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่ผมมักจะเตือนเจ้าของธุรกิจจำนวนมากว่าเวลาฟังเนี่ยต้องแยกแยะนะไม่ใช่แบบว่าเขาบอกให้ทำทำทำแล้วก็ไปทำหมดโดยที่ไม่ได้เอะเรื่องนี้ก่อนนะฮะ คือ คือผมก็บอกเลยว่าเวลาผมเล่นเกมไอตัว Coffee Incorporated เนี่ยนะครับผมแล้วผมก็ว่าช่วงแรกๆของเกมเนี่ยโอ้โหมัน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 ค่อนข้างจะเครียดมากเพราะว่าเงินเราจำกัดถูกไหมฮะเงินจำกัดปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเราใช้เงินยังไงให้คุ้มค่าที่สุดแล้วต้องมานั่งพะวงกับสิ่งที่ชื่อว่า cash flow นะฮะก็คือแบบว่าเอ้ยแล้วอาทิตย์นี้เนี่ยเงินมันกลับมาแล้วเราเรายังกำไรอยู่ใช่ไหมใช่ไหมฮะเพราะสุดท้ายถ้าเกิดว่า cash flow มันไม่มันไม่ flow เนี่ยนะฮะคือเงินมันไม่พอเนี่ยล้มละลายเกมจบเลยใช่ไหมอย่างที่ผมบอกคือมีช่วงนึงผมพลาดอ่ะคือผมแบบว่าก็แบบเอ้ยมันมือใช่ไหมจำนู่นจำเรียมได้เป็นปุ๊บปรากฏว่ามันไม่เป็นนำคาดปรากฏผลก็คือ cash flow ติดลบปึ๊บเกมจบเลยครับแพ้เลย <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงต้นๆของเกมเนี่ยมันเลยมีความระมัดระวัง ระมัดระวังแล้วก็พิถีพิถันในการที่จะเลือกทำอะไรบางอย่างเยอะมากแต่พอแต่พอมาถึงประมาณสักช่วงกลางๆเกมนะฮะ ช่วงกลางๆเกมที่แบบว่าแบบว่าผมแบบเรียกว่ามีเงินมีเงินเป็นฟ่อนแล้ว <laughs> นะคือคือพูดง่ายๆคือตอนนี้มีเงินเป็นฟ่อนปุ๊บเนี่ย ผมสนุกเลยไง ผมเปิดสาขาแบบว่าผมเปิดสาขาในเกมเนี่ยผมเปิดสาขาอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์ละสาขาไปอย่างน้อยคือเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆขณะที่สมัยก่อนกว่าจะได้สาขาหนึ่งเนี่ยเก็บเงินกันเก็บเงินกันแบบเป็นแบบครึ่งปีอะไรเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมฮะคือเราต้องเก็บเงินนานมากกว่าจะเปิดสาขาได้หรือไปกู้ธนาคารหลังๆนี่คือแบบเปิดกันเล่นๆเลยฮะคือเปิดแบบเปิดกันแบบเปิดทิ้งขว้างแบบว่าเอ้ยสาขาติดกันก็ได้เปิดไปดักไปก่อนเปิดการคู่แข่งเปิดโอ้โหผมบล็อกทุกอย่างใช่ไหมฮะที่สำคัญก็คือเอ่อพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บนะฮะพอเงินมันเหลือ พัฒนาอะไรก็ได้ครับ เอาเงินไปสาดทิ้งกันได้นะคือโฆษณาสาดเล่นๆกันเลยนะครับเป็นต้นนะครับเราลงโฆษณาเยอะมากแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าไหน work ไม่ work คือว่าแต่เราก็ลงไว้เยอะไว้ก่อน ซึ่งอันนี้มันเป็นมันเป็นสิ่งสำคัญ คุณจะพบว่าเวลาเราไปทำงานธุรกิจบริษัทใหญ่ๆเนี่ยคือพอเวลามันมีเงินเยอะเนี่ยนะฮะมันก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ย เสียไม่เป็นไรหรอก เพราะเรายังมีรายได้เข้ามาอีกเยอะเนี่ยคือเรามีรายได้เข้ามาอีกเยอะมากมันทำให้เรา เราจะมีเงินเอามาเรียกว่าเล่นสนุกกันได้เยอะมากนะครับแล้วแบบโอเคมันอาจจะไม่ work ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าโอเคก็ยังไงเดี๋ยวสิ้นเดือนมันก็มี cash flow เข้ามาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่แต่หลายๆคนธุรกิจมันเป็น SME อ่ะมันไม่ได้เป็นอยู่ในจุดแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าไปทะลึ่งตามเขาขนาดนั้นนะฮะคือผมบอกว่าฟังได้ฟังเป็นแนวคิดได้เข้าใจ เข้าใจวิธีได้แต่ว่านั่นคือวิธีคิดที่อยู่ในสถานการณ์บางอย่างแล้วเขาอยู่ในบริบทบางอย่างเขาอยู่ในบริบทเช่นเขามีเงินเขามีกำลังทรัพย์หรือบางคนคืออะไรถ้าเกิดเขาแพ้มาเขาล้มบนฟูกอ่ะ ใช่ไหมคือบ้านมีเงินเยอะมากแล้วคือก็เดือดร้อนก็ไม่เดือดร้อนอะไรแต่หลายๆคนคือคุณเพิ่งเริ่มหรือคุณอาจจะล้มบนล้มไม่ได้ล้มบนฟูก <laughs> กู้ธนาคารมาเพราะฉะนั้นอย่าไปฟังแค่เรื่องบางส่วน ของเขาแล้วเชื่อเป็นตุเป็นตะหมดทุกอย่าง มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอันนี้อันนี้ผมพูดแบบตรงมากเลยเพราะว่า เรื่องที่เขาพูดกันใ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 นพวกแบบเวทีสัมมนาอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเขียนหนังสือเนี่ยเขาเล่าบางส่วนเขาไม่เล่าทุกอย่าง ใช่ไหมฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราต้องรู้ทันเหมือนกันนะครับเราเราโอเคเราเรียนรู้กับมันได้แต่ว่าเราต้องรู้ว่าทำตามเขา บางทีมันไม่ได้นะครับมันเหมือนพูดง่ายๆภาษิตไทยเห็นช้างขี้อยากขี้ตามช้าง <laughs> ใช่ไหมฮะเออมันมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับอันเนี้ยนี่นี่คือสิ่งที่อ่าเรียกว่าผมก็เออผมตอนผมเล่นเกมผมก็สนุกดีแล้วผมก็นั่งคิดนะเออเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สอนเจ้าของธุรกิจได้เหมือนกันคือ moment ที่คุณรวยแล้วอ่ะคุณทำอะไรก็ได้เออใช่ไหม moment ที่คุณมี cash flow เยอะๆอ่ะคุณทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับแต่วันที่คุณ cash flow ไม่ถึง มันทำทุกอย่างไม่ได้ ใช่ไหมฮะมันทำทุกอย่างไม่ได้แล้วก็ ธุรกิจวันนี้มันโดนมันโดน โดนปั่นกันนะครับโดยโดยบรรดาพวกเรียกว่าข่าวต่างๆเนี่ยมันเข้ามาบอกว่าคุณต้องทำนั่นคุณต้องทำนี่คุณทำนี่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 ทำไปหมดทุกอย่างเลยนะครับซึ่งผมบอกว่ามันไม่ควรทำทุกอย่างมันควรทำแค่บางอย่างแต่ต้องคิดให้ดีและเลือกให้ดีนั่นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่ แลกเปลี่ยนในคลิปนี้แล้วกันนะครับเอ่อเอามาเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็บอกกันได้แล้วกันนะครับนี่คือ nuttaputch.com นะฮะคุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับแล้วมาติดตามกันนะฮะว่า episode หน้าจะอะไรมาคุยกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ